เอา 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 โอ้ย หล่าพ่อแม่งคักแต่ว่า
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด
เอิ้นลูกเข้าฮ่ม <laughs> เอิ้นลูกเข้าร่ม ร้อนแดดแล้ว ร้อนแดดแล้ว ได้เวลาเข้าคอกแล้วลูก ฮ้อนแดดแล้ว พ่อเอิ้นเอาแล้ว เข้าคอกแล้ว เข้าคอกแล้ว ได้เวลาเรียกเข้าคอกกินฟาง กินฟางในคอกนะคะ บ่ได้ไปไล่ยากจ้า เอิ้นเอา เอิ้นตัวหนึ่งมาเบิดฝูงเลย พอแดดออกเขาจะรู้เวลาเลย เพราะว่าเราเอาฟางใส่ เอิ้นตัวเดียวมาเบิดฝูง เอิ้นน้องน้ำเพชรมาเบิดฝูง <laughs> น้ำเพชรแล่นแท้แล่มาก่อนหมู่ ฮู้จักหลาย ฮู้จักว่าเอิ้นเข้าคอก เรียกเข้ามาหลบแดดนะคะ เด็กๆ เข้ามา เข้ามา เรียกเข้ามาหลบแดด กินฟางในคอก ไป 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 เอา แม่กล้วยหอมย่านแม่งามใจ ไป งามใจ อย่าแกล้งหมู่ กล้วยหอมไปทางนั้นบ่ กล้วยหอมย่านแม่งามใจ ไป เข้าไป แม่สิจับให้ดอก เข้าไปโลดไป แม่สิฮ้ายให้ดอก เข้าไป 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 แม่สิฮ้ายให้ กล้วยหอมย่านงามใจ เออ หาจังหวะไปแล้ว อุลุดอุลุดแล้ว <laughs> เข้าไป เข้าไป เอา แม่หมอนทองบ่กล้าเข้าไป เอา งามใจ ไปหยังค่อยลัดหมู่
ไว้ ไว้
ลัดหมู่ ลัดหมู่ ย่านกันแล้วก็แล่นหลบหน้าหลบหลัง หมุน หมุนมาถึงทาง <laughs> ย่านกัน งามใจก็ลัดกล้วยหอม กล้วยหอมก็ไปกวนโตที่ชนะไปอีก โอ้ย บอกยากแท้เด้ บอกไว้กวนกันน่ะ อย่ากวนกัน อยู่ด้วยกันแบบสามัคคีสิลูก ฮ้อนแล้วก็เข้าคอกกินฟาง นอนเวร บ่าย 3 โมงแลงค่อยออกมา เข้ามา เข้ามา รักไผรักมันลูก รัก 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 รักไผรักมัน เอา เอา น้ำเพชรอะ เอาไว้ของเสียกแม่แล้ว หาน้องๆ ได้เพิ่นอะ อีหล่าของเสียกแม่ซะลูก น้ำเพชรเอ้ย ของเสียก เขาไปออกไปเดินแทะเล็มหญ้า เล่นขี้โคลนแช่น้ำ ออกกำลังกายวิ่งสนุกสนานมาแดด มีแดดก็ต้องเข้าคอกนะคะ หลบแดดอยู่ในคอกและกินฟางนะคะ เราไม่ได้ปล่อยให้อยู่กลางแจ้งตลอดทั้งวันนะคะ ระบบเลี้ยงของเราคือตอนเช้าปล่อย ออกเดินแทะเล็มหญ้า แล้วก็ไปแช่น้ำเล่นน้ำเล่นขี้โคลนเนาะ พอสายมาประมาณ 4 โมงเช้า 3 โมงครึ่ง 4 โมงนี่แดดเริ่มร้อน เราก็เรียกเขาเข้าคอก เขาจะรู้เวลาของเขานะคะ แดดมาก็จะพาเข้าคอก กินฟางในคอกนะคะ กินฟางนอนกลางวันอยู่ในคอก จนถึงจะบ่าย 3 โมงหรือบ่าย 2 โมงครึ่ง 3 โมง เราก็ปล่อยออกไปเดินใหม่นะคะ ปล่อยออกไปเดินแทะเล็ม ปล่อยออกไปเดินเล่นน้ำเล่นขี้โคลน ค่ำๆ แล้วก็เอาเข้าใหม่ เข้าคอก เราจะไม่ปล่อยทั้งวัน ระบบของดงทองฟาร์ม การเป็นอยู่ของเด็กๆ ของดงทองฟาร์ม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อ้าว ของน้ำเพชรของเชือก เชือกแม่ เดี๋ยวแม่แก้ให้ น้ำเพชรของเชือก ของเชือก